สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม เลขเด่นไทยรัฐ 4 1 2 9 3 เลขเด่นเดลินิว 1 8 5 2 9 3 6 เลขเด่นบางกอกทูเดย์ 1 8 3 5 2 6 9 สำหรับในงวดวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับ เลขเด่นเดลินิวกับบางกอกทูเดย์ชนกันทุกตัวเลยนะครับ แม่นมากขั้นเทพให้เด่น 2 ชุด 2 ตัว 20 22 26 27 28 ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม เลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์ 16 เข้า 2 ตัวล่าง เลขเด่นแม่นมากขั้นเทพ 6 เข้าหลักหน่วยล่าง ชุด 2 ตัว 61 เข้าเป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่าง 16 นำเลขเด่นไทยรัฐจัดเป็นชุด 2 ตัว 12 13 14 19 23 24 29 34 39 49 เลขเด่นเดลินิวและบางกอกทูเดย์นำมาจัดเป็นชุด 2 ตัว 12 13 15 16 18 19 23 25 26 28 29 35 36 38 39 56 58 59 68 69 89 นำเลขเด่นไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขชนกันอยู่ 4 ตัวคือ 1 2 3 9 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ